อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
PSG เปลี่ยนใจจะไม่เข้าหาอัสเซดีนอูนาอีกองกลางของอองเช่ตามรายงานจากเลอกิฟ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีสร้างผลงานในศึกฟุตบอลโลกได้อย่างยอดเยี่ยมจนกลายเป็นแข้งเนื้อหอมที่กำลังได้รับความสนใจจากเวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีและพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ล่าสุดโลอิกตองซี่นักข่าวจากเลกิฟเปิดเผยว่าปารีสแซงต์แชร์แมงที่เคยพิจารณาการเข้าหาอูนาอีได้เปลี่ยนใจล้มเลิกไปแล้ว ก่อนหน้านี้หลุยส์คัมโปสที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของสโมสรได้มีการหารือภายในถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวอูนาอีมาร่วมทีมหลังจากนักเตะทำผลงานให้กับทีมชาติโมนาโกได้อย่างยอดเยี่ยม กระนั้นหลังจากมีการพิจารณาและมองในมุมต่างๆ ทีมงาน PSG ลงความเห็นว่าจะไม่ออกล่าอูนาอีและหันจะไปให้โอกาสดาวรุ่งในทีมแทน โดยนักเตะที่ถูกจับตามองคือวาลองซาอีเอเมรี่วัย สิบหก ปีที่เพิ่งลงประเดิมตัวจริงในศึกเฟรนช์คัพช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมถึงนักเตะรายอื่นๆที่มีแวว ทางด้านอูนาอีกำลังตกเป็นข่าวว่าใกล้ย้ายไปอยู่กับนาโปลีซึ่งอยู่ในขั้นตอนเจรจารายละเอียดซึ่งทางลีดยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะเข้ามาสอดแทรกเช่นกัน ลูเซียงฟาบกุซือจอมเก่าเลือดสวิตกลายเป็นโค้ชว่างงานอีกครั้งล่าสุดถูกนีซเด้งพ้นตำแหน่งเส้นผลงานที่น่าผิดหวัง นีซสโมสรดังในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศปลดลูเซียงฟาบพ้นตำแหน่งเฮดโค้ชเรียบร้อยเมื่อวันจันทร์ที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา ฟาบเพิ่งกลับมาคุมนีซเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่กลับพาทีมสร้างผลงานได้น่าผิดหวังในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก โดยนอกจากจะไม่ชนะใครในลีกสามนัดติดแล้วล่าสุดพลิกล็อกพาให้กับเลอปุยสโมสรในระดับดิวิชั่นสามอีกศูนย์ประตูต่อหนึ่งตกรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายศึกเฟรนช์คัพอีกด้วย จากผลงานดังกล่าวทำให้นีซตัดสินใจปลดกุนซือชาวสวิสวัย หกสิบห้า ปีพ้นตำแหน่งพร้อมแต่งตั้งดิดิเย่ดีก้าโค้ชทีมสำรองขึ้นมาคุมทัพชั่วคราว ปัจจุบันนี้รั้งอันดับ สิบเอ็ด ในตารางคะแนนลีกเอิงโดยมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนจาก สิบเจ็ด นัดอยู่ห่างจากกลุ่ม ห้า อันดับแรกถึง สิบสอง แต้ม รุสลันมารินอฟสกี้สตาร์ทีมชาติยูเครนเก็บข้าวของย้ายไปโชว์ฝีเท้าในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเรียบร้อยหลังล่าสุดย้ายจากอตาลันตาซบโอลิมปิกมาร์เซย์ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล โอลิมปิกมาร์เซย์ยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยัน ว่าได้ทำสัญญา ยืมตัวลุสลานมารินอฟสกี้กองกลางยูเครนของอตาลันตามาใช้งานจนจบฤดูกาลพร้อมมีออปชั่นซื้อขาด มารินอฟสกี้จะได้สวมเสื้อมาร์เซย์หมายเลขสิบแปด โดยฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า เตะให้กับอตาลันตาไปแล้ว สิบห้า นัดทำไปหนึ่งประตู ทางนี้ฟาบิโซโรมาโนนักข่าวลูกหนังคนดังรายงานว่ามาร์เซย์มีออปชั่นบังคับซื้อขาดมารินอฟสกี้ อยู่ที่ราคา สิบ ล้านยูโร บวก add-on อีก สาม ล้านยูโร เบอร์นัวบาดิชิล แข้งปากหลังป้ายแดงของเชลซีตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับเตียโกซิลวาแข้งมากประสบการณ์บราซิเลียน เพราะถือเป็นไอดอลที่เอาเป็นเยี่ยงอย่างระหว่างค้าแข้งที่ปารีสแซงต์แชร์แมง ผู้เล่นวัย ยี่สิบเอ็ด เติบโตจากอะคาเดมี่ของโมนาโก ดังนั้นได้เห็นเตียโก้ภายใต้เครื่องแบบ PSG ระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบ ผ่านหน้าจอถ่ายทอดสด กระทั่งมาร่วมชายคาเดียวกันก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มตา มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้ย้ายมาอย่างเชลซี ที่นี่เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ ผมก็ติดตามทีมมานาน ชื่นชมประวัติศาสตร์อันยาวนานของสโมสร ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้เล่นให้กับต้นสังกัด เราเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ มีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ผมจำได้ว่าเคยดูนักเตะอย่างจอห์นเทอร์รี่ แฟรงค์แลมพาร์ด และดิดิเย่ด็อกบาตอนที่ผมยังเป็นเด็ก มันเป็นความสุขอย่างแท้จริง ที่จะได้เล่นให้กับทีมที่เคยมีนักเตะเหล่านี้อยู่ในห้องแต่งตัว ส่วนตัวผมรู้จักกับเวสลีย์โฟฟาน่าเป็นอย่างดี เพราะเล่นทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด มาด้วยกัน